ท้องแปดเดือนแล้วครับ
ท้องแปดเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับนมลงแล้ว
นมลงแล้วเอา ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนาะท้องที่ใดครับตัวนี้
อ่าท้องสามในท้องครับ
อ่าท้องที่สามกับ
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับตัวนี้ก็คือรับประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับรับประกันท้องครับ
รับประกันท้องให้นะครับเด้อนี่หลอดเขียวๆนี่ครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับ เอาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผู้ใดกำลังมองหางัวสาวหน่อยตันๆเนื้อหนังหนาๆนะครับแล้วก็มีงัวท้องโตใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวสาวหน่อยตัวนึงอีกนะครับเด้ออยู่ฝั่งทางคุณครับพี่น้อง กะสิพามาเบิ่งมาชมกันในคลิปนี้นะครับเนาะ สำหรับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองแวงม่วงตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องก็เป็นคอกงัวของพ่อเดิมนะครับเด้อสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับพี่น้องครับ อ่ากะสิพามาเลือกมาชมกันนะครับเนาะถูกตาต้องใจตัวไหนก็เบิ่งไว้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ นี่ตัวนี้อ่าก็เป็นงัวท้องแก่แล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวบักใหญ่ๆอ้างลึกๆแดงเข้มๆแบบนี้แหละครับ อ่านี่แล้วก็มีควายอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ฝั่งทางหลังนะครับเด้อกลางป่าอ้อยป่ามันคือเก่านี่แหละกับข้อของพ่อเดิมนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ อ่ามื้อนี้ราคางัวกะ สีมาจังไดนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งกันนะครับก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแน่น
บาวออดบาวออดหนองแวงม่วงครับ
บ่าวออดหนองแวงม่วงอันนี้ลูกชายของพ่อเดิมนะครับพี่น้องเด้อปกติกะพ่อเดิมสิรับหน้าที่แทนเนาะมื้อนี้กะเพิ่นกลับมาอยู่บ้านชั่วคราวครับพี่น้องเอามื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องจักโตครับ
วันนี้มีมาสามตัวครับ มี
เป็นงัวสาวน้อย
อ่างัวสาวหน่อยสองตัวแล้วก็ สาวทองแก่ตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มีควายทองน้ำตัวหนึ่งครับ
โอ้มีควายทองนั่นไหมครับพี่น้องเอาก็แสดงว่าไม่ทั้งอ่า
ครับ
งัวทั้งควายแหละครับเอาขอเริ่มจากตัวใหญ่ๆตันๆตัวนี้นะครับสาวน้อยแต่ตัวใหญ่ตัวตันนะครับเนาะ อ่ารายละเอียดของตัวนี้ครับเป็นลูกของพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกของ วาเลนติโน่เก้าเก้าเก้าครับ
โอ้อันนี้เพิ่นมีใบให้น้ำนะครับพี่น้องครับวัวตัวนี้เป็นของอ่าใจแอนนะครับพี่น้องครับวาเลนติโน่เก้าเก้าเก้านะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ใบเกิดอันนี้ผมจะอ่านตามใบนะครับเด้อคลอดวันที่อ่าสี่ตุลาหกสามนะครับพี่น้องครับก็ประมาณปีเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
โดยประมาณนะครับพี่น้องครับ ส้นสูงในวัดบ่ครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดนะครับพี่น้องครับนี่ได้ความตันนะครับพี่น้องครับเนื้อหนัง
สาวน้อยสิบสามเดือน
อ่าเนื้อหนังย่นย่นหนาๆเนี่ยนะครับพี่น้องครับประมาณสิบสามเดือนนะครับพี่น้องครับ อ่ะลูกสาวของใจแอนครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวที่ใหญ่ที่ถึกนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าก็ได้ นี่ เอาทายในใจครับพี่น้องครับว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อเป็นวัวที่เชื่องเชื่องนิ่งๆนะครับแล้วก็เนื้อหนังตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ น้ำลางนี่บักหนาบักใหญ่เลยแหละครับพี่น้องครับเอาผมจะพา อ่าวนเบิ้งทางไทยนะครับพี่น้องครับเอาก่อนที่จะไปเบิ้งทางไทยก็นี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าหมื่นห้าครับ
เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าน่าสนน่ารุ่นแล้วครับห้าหมื่นห้านี่ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ครับต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับบัดนี้
ศูนย์หกห้า หกเจ็ดหนึ่งสามแปดสามเก้าครับ
ครับผมอันนี้ไลน์ก็ใส่เบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่นครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับพี่น้องเอาไปเบื้องส้นท้ายกันพี่น้องครับเนื้อหนังหรือว่ามุมด้านข้างนี่ก็ถือว่าเห็นชัดแล้วนะครับเนาะอ่านี่แหละเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้จิ้มดำสนิทเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละหางบัวดอกหางบัวขาดครับพี่น้องดำๆนะครับเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับอันนี้อ่า นี่นะครับเด้อ สิพาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นจูงอ่ามาใส่แดดทางนี้ครับพี่น้องวนดูด้านข้างนะครับเนาะอ่า เออที่เบื้องด้านข้างด้านนี้เบื้องท้ายยางทาเก้าขาครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับเด้อ นี่แหละใครอยากจะได้หามื่นหาเอาครับพี่น้องทายยางกะเห็นแล้วนะครับเนาะดูด้านข้างด้านนี้ครับผม นี่ความลึกบักคักละตัวนี้เนื้อหนังอยู่ๆย่อยๆครับ เอาไปจดเอฟพัฒนาต่อได้พี่น้องครับนี่แหละด้านท้ายด้านลึกนะครับเนาะ นมตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีติงครับ
บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ก็โทรพูดคุยต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า อ่ะนี่แหละ เนื้อหนังจะให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับพี่น้องครับ อ่า อ่านี่แหละครับ บัดนี้ก็ไปเบิ่งตัวท้องนะครับเนาะตัวท้องตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
ครับสาวทองครับ
อ่าเอาแบบสดๆธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้เอ่อเห็นว่าท้องใหญ่จักเดือนแล้วครับนี่
ท้องแปดเดือนแล้วครับ
ท้องแปดเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับนมลงแล้ว
นมลงแล้วเอา เป็นงัวที่ตัวอ่างใหญ่ดีด้วยครับส้นสูงได้วัดบ่ครับตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แปด ส่วนสูงร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดนะครับค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนาะท้องที่ใดครับตัวนี้
อ่าท้องสามในท้องครับ
อ่าท้องที่สามกับ
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับ ตัวนี้ก็คือรับประกันทองให้นะครับเนาะ
ครับรับประกันท้องครับ
รับประกันท้องให้นะครับเด้อนี่หลอดเขียวๆนี่ครับเอา วันที่ผสมวันที่แปดเดือนเมษายนนะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับวันที่สิบสามมกราคมด้วยครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละ อยากจะได้ตัวนี้ทอง เค เอฟ หกแปด รับประกันทองให้ครับ ท้องที่สามนะครับเด้อ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ครับอ๋อเล็บเล็บจะยาวเนี่ยเด้อครับเด้อเล็บเด้อครับ
โอ้เรื่องเล็บยาวนี่ก็แต่งเอาก็ได้พี่น้องครับมันออกลูกคลอดลูกแล้วนะครับพี่น้องครับไปแต่ง
ครับ เล็บยาวจักหน่อยครับ
เก็บเอาได้มื้อนี้แต่งแล้วก็งามอย่างคักละวัวเชื่องเชื่องนะครับเด้อตัวนี้เอานี่แหละเครื่องบดเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
ครับ โบสมาเต็มอยู่
นี่ บดมาเต็มนะครับพี่น้องครับอ่าเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้อง เอานมกับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบ่มีครับนมซีครับ
ตัวนี้ทางอ่าบ้าออดนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นคืองัวทอง เค เอฟ หกแปด เอาไปกินน่องอย่างเดียวครับพี่น้องครับ นี่พ่วงหางใหญ่ๆยาวๆเนี่ยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ อ่าอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่แหละหางลากดินไปแหละครับพี่น้องครับเอา นี่กีบบ่อ่าในส่วนของกีบเล็บนี่ก็ไปแต่งเอาครับกับปัญหากับที่มีทำนั้นเหมือนบ่ครับ
แม่นครับ
อ่า นี่นะครับ ตำหนิอย่างเงินสี่โค้งส่วงจมนี่บ่มีนะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีครับรับประกันครับ
อ่ะ ต่อรองเอาครับพี่น้องครับอยากจะได้งัวใหญ่ แบบนี้นะครับพี่น้องครับมาเอาครับผม อ่า นี่ด้านข้างด้านนี้เป็นไงพี่น้องครับเอาเบิ่งเอา นี่การยางบ่มีปัญหาตำหนิขาทกนะครับแต่ที่ยางน้ำเบื้องท้ายบึกๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะนี่เด้อเงาหางยางไงเด้อครับเด้อ อ่า อ่ะ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องอยากจะได้มาเอาครับนอกจากนี้ยังมีสาวน้อยด้วยครับพี่น้องครับสาวน้อยตัวนี้นะครับเนาะ นี่มีเอ่องัวสาวอยู่สองตัวนะครับเด้อ อ่ะ นี่มาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวนี้โบดดีด้วยครับพี่น้องครับโบดฮอดขา อ่านี่แหละครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้ออ่า นี่แหละครับยางไวๆอยู่นี่แหละพี่น้องเอาตัวนี้นี่งัวจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ว่าสิบห้าสิบหกเดือนครับ
สิบห้าสิบหกเดือนนะครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละว่าตื่นดอกโลกเห็นมันชูมากแปลกๆกับตื่นพี่น้องเอา อ่าปกติอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยมันบ่ตื่นนะครับพี่น้องเด้อ
เพิ่งอันฉีดวัคซีนครับทายพยาธิให้ครับ
โอ้อันนี้ฉีดวัคซีนแล้วก็ทายพยาธิให้แล้วนะครับเนาะ
แมนครับ
นี่แหละ
มื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ
เห็นนะครับเด้อส้นสูงตัวนี้เท่าไหร่ครับร้อยสามสิบถึงบ่
ครับร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบนะครับบดลึกบดดีบดดีอยู่ครับพี่น้องครับ ตำนี้นี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
นมซีบ่มีติง
เอา มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเอาเด้อครับพี่น้องครับ อ่า นี่ อ่าย่อย่อลูกย่อ อ่า นี่ อ่า พุ่นละ ขาบ่โทษพี่น้องเรียนได้อย่างดีเลยล่ะตัวนี้ <laughs> นี่ให้เบิ่งทาเรียนพร้อมบ่เบิ่งทายางดอก
อ่า
อ่าตัวแดงดีเด้อครับพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งเอาครับผม อ่าเห็นครับเดี๋ยวให้เบิ่งทายาง เอา บัดนี้นอกจากงัวอยู่นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายนะครับพี่น้องครับ ควายตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งไปเป็นควายทองทำนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ จะพาในไปเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ
ครับ
ลัดไปนี่แหละพี่น้อง มันชุ่มหมักหลอดตัว
มักรอด
อันนี้ปลูกหญ้า
ครับหญ้าลูซี่กับหญ้าหวานครับ
หญ้า อันนี้แปลงหญ้าเขาป่ะครับนี่
แม่นครับ
โอ้นี่นะครับแปลงหญ้าเพื่อนพี่น้อง นี่ ต่อไปไปดูควายนะครับ อันนี้ท้องท้องสาวป่ะนี่นี่ท้องที่ไหน
เอ่อเอ่อที่สามในท้องครับ
ท้องที่สามตินี่
ครับผม
เอาไปดูควายนะครับพี่น้องเด้อดำปืดได้แหละครับตัวนี้ เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ อ่ะ เออนี่นะครับเด้อ นี่ ตัวนี้ท้องจักเดือนเหรอครับควายตัวนี้
ท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนนะครับเนาะท้องกับ
ครับผม เอ่อเพชรอีสานครับ
เพชรอีสานนะครับพี่น้องครับจากวิไลฟาร์มเพื่อกันนี่แหละครับ
สายดาวซีพีครับ
อ่าอันนี้เป็นสายของดาวซีพีนะครับเนาะ
ครับ
วันที่ผสมวันที่สามมิถุนาหกสี่กำหนดคลอดกับสิบห้าพฤษภาหกห้านะครับพี่น้อง เอาหลายเดือนแล้วล่ะครับผม ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับเดวัดบ่
สูงอยู่ประกันสูงอยู่ร้อยสามสิบสี่ครับ
ร้อยสามสิบสี่นะครับพี่น้องครับเอาเอาออกทัดเดียดทั้งเพื่อไปนี่เออ นี่แหละครับจะพามาดูควายนะครับพี่น้องครับ นี่ควายท้องชัวร์ๆเลยนะครับได้เป็นท้องที่สามนะครับเนาะสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสี่นะครับเนาะ อ่า นี่แหละครับ
เชื่องเชื่องครับ
เป็นควายเชื่องเชื่องเดือสิบห้ายางเบื้องส้นไทยส้นหางนะครับพี่น้อง อ่ะ เอาเบื้องส้นหนาก็ได้พี่น้องครับตื้นเบื้องส้นหนาก่อนนี่แหละตาแต้มแก้มจ้ำนี่เบื้องเขียวนี่แหละครับพี่น้อง อ่าเบื้องบักเผาเออครับผม อ่าพิจารณาเบื้องเอาครับผู้ใดกำลังมองหาควายที่ติดท้องอยู่นะครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้กับบ่มีตำหนิมั้ยครับนี่
บ่ครับบ่มีครับนมซีนมจริง
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ หาเบื้องมุมนี่กว้างๆครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับได้ ควายทองนะครับเด้อ นี่แหละไปกำลังมอยอ่ามองหาควายทองนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
นี่ เอา ว่าสียางเบื้องท้ายนี่ พลอาจจะถือล่วงถือจกมาเพื่อได้ตื่นดากครับพี่น้องเลยยังจักหน่อย
อืม
<laughs> นี่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอัตลักษณ์นี่แหละ
ครับ
ชัดเจนมั้งครับพี่น้องครับนี่เบื้องเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่า
หน้าเขาครับ
นี่ นี่แหละครับปากขาวว่าขาวเบื้องเอาพี่น้องนี่ อ่ะ เอานี่แหละ มื้อนี้ทางข้อของพอเดิมเนาะกับบ่าวอดเพิ่นก็มีมาให้ทั้งควายทั้งงัวแหละครับพี่น้องครับมักแบบใดเลือกเอาครับพี่น้องครับ กะมีงัวมีควายมาให้เรื่อยๆอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับมีมาเรื่อยๆอยู่ครับ
อืม อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งนมพี่น้องนมกับซี่หัวอยู่เด้อครับเด้อบ่ขาดบ่เกินนะครับผม อ่ะ อ่ะ นี่แหละ อ่ะจังไดคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง